สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหนังเรื่องชพหนึ่ง สมรภูมิคืนชีพ หนังซอมบี้ของไทยนะไม่รู้ว่าเป็นเรื่องแรกหรือเปล่านะ แต่ที่เป็นเต็มๆเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องแรกนะครับ ถ้าจำไม่ผิดมีอีกเรื่องก็คือ ที่เป็นสี่แพร่งหรือห้าแพร่งนี่แหละนะครับมันเป็นหนึ่งในตอนหนึ่ง นะแต่ซอมบี้ก็ออกมานิดเดียว นะ แต่ตอนนี้เต็มๆเลย นะ สิ่งที่แตกต่างไปจาก ซอมบี้ของฝรั่งหรือเกาหลีหรืออะไรอื่นๆนะเรื่องนี้ก็คือซอมบี้ของไทยมีหัวคิดครับ ร้องไห้เป็น อ่าปรึกษากันเป็นร้องเพลงเป็น ร้องเพลงกันเป็นหมู่คณะเลยหมู่คณะซอมบี้ ประสานเสียงเลย นะ นอกจากร้องเพลงไปแล้วพูดคุยเป็นคิดถึงครอบครัว มีความรักครอบครัวรักชาติมีการแก้แค้น สิ่งที่มันเหมือนกับทั่วไปก็คือมันกินกินไม่อิ่มกินไปเรื่อยกินอย่างเดียว นะไม่รู้กระเพาะมันไป ใหญ่ขนาดไหนแต่มันกินไม่อิ่มกินไปเรื่อยๆไม่รู้มันขับถ่ายไหม นี่สิ่งที่หนังซอมบี้ทุกเรื่องไม่เคยพูดถึง นะแต่ถ้ามันกิน ถ้าซอมบี้ไทยเรื่องนี้นะถ้าอาบน้ำหน่อยนะ มีเสื้อผ้าใหม่ๆให้ใส่ก็คือคนดีๆนี่แหละ นะแค่มีจุดดำๆเฉยๆนี่คือความแตกต่างของซอมบี้ ของไทยกับของชาติอื่น ก็คือมันคิดเป็น ชาติอื่นคิดไม่เป็นเลยนะครับ มุ่งหน้ากินอย่างเดียว นะ ซอมบี้ ของไทยอีกอย่างนึงก็คือแพ้ไฟ นะเจอไฟเนี่ยไม่ได้ นะครับแต่แสงไม่แพ้ นะ ก็เหมือนกับทั่วไปก็คือแสงไม่แพ้ ถ้าพูดถึงความดีของหนังก่อน หนังเรื่องนี้ผมถือว่าเป็นหนังหนึ่งใน หนังดีของคุณก้องเกียรติโขมสิริ ซึ่งทำหนังออกมาไม่เคยผิดหวังนะ เป็นหนังดี เกือบทุกเรื่องเลย สำคัญที่ว่าคอนเซปต์ของเขามันจะถูกใจคอ คอหนังของเมืองไทยหรือเปล่า นะอย่างขุนพันธ์เป็นหนังแอคชั่นถูกใจคนไทย หนังซอมบี้ มันก็มีแอคชั่น แต่ผมว่าไม่น่าจะถูกใจคนไทย ถึงจะเป็นหนังดี หนังดีนะครับ หนังนี่ไม่ใช่ไม่ดีเลยหนังดีเลยแหละ เรื่องศาสตร์ของหนังนี่ผมว่าดีเลย นะ สนุกดูสนุก ในแบบสไตล์ของหนังมัน มันไม่ใช่หนังตลก มันเป็นหนังแบบ ผมว่าเป็นหนังเหมือนดราม่าด้วยซ้ำ นะดราม่าของความรักชาติ ผู้ร้ายเรื่องนี้น่าจะเป็นญี่ปุ่น แต่ ก็ในมีมีการให้ให้เห็นมุมของญี่ปุ่นที่รู้สึกว่าการทำอย่างเงี้ยมันผิด นะทั้งตัวคนออกคำสั่งก็รู้สึกว่าผิด ทั้งตัวคน ปฏิบัติตาม นะ คือเราเห็นความขัดแย้งในมุม ในสายบังคับบัญชา นะตัวร้ายอีกตัวก็คือ รัฐบาลไทย คือผู้ออกคำสั่งผู้ที่อยู่เบื้องบน คือซึ่งผมว่ามันเป็นตัวร้ายตลอดเลยพวกนี้ รัฐบาลแต่ละเรื่องนะ ตัวร้ายมันมันร้ายยังไง ตอนที่ญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกเนี่ย เขามาเจรจาแล้วขอผ่านเฉยๆ อันนี้ไม่รู้ไม่รู้ว่านำประวัติทางประวัติศาสตร์แล้วมันจริงไหม ขอผ่านเฉยๆแต่ ไทยเนี่ย บอกว่าผ่านได้แต่ให้รบกันก่อน ความเสียหายเกิดขึ้นไม่เป็นไร ให้มีความเสียหายบ้างแล้วเราค่อย นี่แสดงว่า เขาไม่ได้คิดถึงทหารที่ออกไปตายเลย เนี่ยสายบังคับบัญชาผมไม่ชอบตรงนี้ ไม่คิดถึงคนที่ออกไปรบอ่ะ ตายก็ช่าง ก็ตัวเองนั่งอยู่ข้างบน ตายก็ช่าง แล้วค่อยมาคุยกัน ซึ่งก็คุยกันไว้แล้วว่า ยังไงก็ให้ผ่านแต่ให้รบกันก่อน ดูสิครับ ทหารก็ออกไปรบโอ้เสียชีวิตอะไรกันบ้านเมืองเสียหายชาวบ้านตาย เหนื่อยใจกับ แนวคิดแบบนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาไม่มีแนวทางอื่นหรือไงแต่เราก็ยังเห็นสายบังคับบัญชา ที่รู้สึกว่าเห็นใจชาวบ้าน ในขณะที่ ก็รู้ถึงความจำเป็นของข้างบน นี่มองเห็นหลายมุมเกินหลายมุมมาก หลายมุมจนเรารู้สึกว่ามันเยอะไป นะ มันทำให้หนังมันตัดไปตัดมา ข้ออ่อนหนึ่ง ก็คือการตัดหนังนี่แหละ มันตัดไปเวลาข้างหน้าแล้วก็มาข้างหลังโดยที่ไม่บอกว่าอีกกี่ชั่วโมงหรืออะไรไม่มีเลย ให้เราคิดปฏิปต่อเอง ถ้าคนไม่ใช่คอหนังเนี่ยดูไม่รู้เรื่องก็ได้ ผมถึงบอกว่าหนังเรื่องนี้ ถูกใจคอหนัง แต่ ไม่ถูกใจคนทั่วไปแน่นอน ซึ่งรายได้ของหนัง อาจจะได้แต่ไม่ไม่พุ่ง นะ ผมขอฟันธง <laughs> ถึงมันได้นะแต่ว่าไม่พุ่งแน่นอน นะเผลอๆไม่ถึงฮะไม่ถึงสามสิบล้านด้วยซ้ำ นะแต่ถ้ามันถึงก็ดีนะครับผมลุ้นให้ไปดูด้วยนะ นะแต่ผมว่ามันไม่ใช่จริตของ คนทั่วไป นะครับยิ่งการดำเนินเรื่องแบบนี้ ผมว่าน่าจะไปฉาย คนที่ดูหนังข้างบนน่าจะฉายให้คนทั่วไปดูด้วย ว่าเขาแล้วก็ ให้เขาวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์อ่ะ แล้วเขาไปตัดใหม่อีกทีนึงอะไรเงี้ย มันน่าจะเป็นอย่างนั้นมันถึงจะ มันถึงจะถูกจริตคนไทยด้วยคนทั่วไปด้วย นะ ใช่อยู่ศาสตร์หนังมันมันใช่เลยหนังเรื่องนี้ มันสนุกนะครับถ้าเราผมเนี่ยผมปฏิปต่อก็เอามาคิดทีหลังก็ได้ นะ เนื้อเรื่อง ซอมบี้ก็คือมันก็เหมือนเดิมแหละ การอะไรอะทดลอง แล้วเหมือนจะมีวางภาคต่อไว้ด้วยนะมี end credit หลังจากตัวหนังสือขึ้นสักพักหนึ่งไม่นานนะครับ ถ้าใครรอดู นะ มันเหมือนจะไปต่อได้ เหมือนกับว่าซอมบี้ไม่ตาย เออถึงแม้ เรื่องนี้ ซอมบี้พระเอก นะครับจะคิดต่างแล้วก็ อ่ะไปดูแล้วกันนะครับ มี ความจริงก็ไม่เซอร์ไพรส์หรอก แต่ก็เล็กๆเหมือนกันนะครับ ก็ไปดูนะแนะนำให้ไปดูเลย เรื่องนี้ผมให้แปดคะแนน ในความสนุกในความเป็นศาสตร์หนังอะไรเนี่ยมันใช่หมดเลย แต่หักสองคะแนนก็คือการดำเนินเรื่องนะ ที่มันเล่าเยอะไปหลายกลุ่มหลายมุมหลายจำชื่อตัวละครไม่ได้เลยจำได้แต่เมฆกับหมอกกับเพน แม่เขา เพราะว่ามันเยอะเกิน นะครับ นี่คือสิ่งที่หักข้อหนึ่ง ข้อที่สองดนตรีแล้วกัน ผมว่ามันมันไม่มีช่วงดนตรีที่มันระทึกเลย นะให้มันแบบ โหมในช่วงที่มัน อันนี้น่าจะใส่หน่อย นะหลายคนอาจจะคิดไม่ถึงแต่ผมเป็นคนฟังดนตรีด้วยนะ แหมผมฟังเนี่ยตัวนี้ต้องใส่ดนตรีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คิดในหัวนะ ไม่รู้ถูกใจใครหรือเปล่าแต่ว่าผมว่าดนตรี หนึ่งใน ในจุดอ่อนนะผมว่า ในส่วนที่ควรจะโหมประโคมก็ไม่ทำ นะ สองข้อแล้วกัน นะครับ แต่เรื่องศาสตร์หนังเรื่องอะไรเนี่ยว่าเรื่องนี้ใช่เลย แนะนำให้ไปดู แต่คะแนนสำหรับช่องฤทธิ์ภูไทใจบันเทิง เป็นหนังสนุกอีกเรื่อง ถูกจริตคอหนังแต่ คนทั่วไปผมว่ายังไม่เข้าถึง คิดเห็นยังไงคอมเมนต์นะครับแล้วก็ ฝากด้วยฤทธิ์ภูไทใจบันเทิง กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อย นะครับ พูดถึงเรื่องบันเทิงทั่วไป นะครับสวัสดีครับ